สวัสดีค่ะ นี่คือรายการที่นี่ไทย พี บี เอส ค่ำคืนวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดิฉันจีราชตาเอี่ยมรัศมีค่ะ วันพรุ่งนี้คงต้องจับตาสถานการณ์ทางการเมืองกันอีกครั้งนะคะ เพราะดูเหมือนว่าจะเขม็งเกลียวขึ้นอีกระดับหนึ่ง เมื่อมีการประกาศนัดชุมนุมของกลุ่มนปช วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะล่ารายชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ เงื่อนไขในการชุมนุมในครั้งนี้อาจจะต่างกับกลุ่มพันธมิตรนะคะ ที่ต้องการขัดขวางร่างพรบปรองดองแต่ก็ใช่ว่าโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะเผชิญหน้ากันนั้นจะหมดไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับหัวข้อการประชุมสภาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตัวกำหนดสถานการณ์นอกสภาด้วยเช่นกัน ติดตามจากรายงานคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ไม่ว่าจะตั้งใจจัดม็อบชนม็อบหรือไม่แต่การปักหลักชุมนุมหน้ารัฐสภาของกลุ่มนปชพรุ่งนี้โดยไม่มีกำหนดวันยุติอาจจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงเผชิญหน้าที่ไม่ใช่แค่ตำรวจกับผู้ชุมนุมแต่เป็นผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่ม กลุ่มพันธมิตรประกาศท่าทีไม่เคลื่อนไหวกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้รัฐสภาชะลอการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามแต่ยังคงเงื่อนไขชุมนุมใหญ่ไว้หากสภาเดินหน้าพิจารณาร่างพรบปรองดอง
เมื่อใดก็ตามมีการดำเนินการทางกฎหมาย เพื่อยกโทษความผิด ของทักษิณชินวัตรและพรรคพวกโดยไม่ให้มีผิด เราก็จะออกเช่นกัน นะซึ่งเมื่อกี้นี้ในแถลงการก็บอกมาชัดเจนว่าเราได้ทำสัจวาจาที่เราพูด ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นอย่างที่คุณปานเทพได้พูดนั้นในขณะนี้ เรายังถือว่ายังไม่เห็นเนื้อหาสาระยังไม่ทราบ ต้องยกประโยชน์ให้กับจำเลยซะก่อน แต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตาม การร่างรัฐธรรมนูญถ้ามีเนื้อหาเข้าข่ายสองประการ ที่เราตั้งเป็นเงื่อนไขไว้เราก็จะออกมาชุมนุมนะครับ
เหตุผลหลักของนปชคือการชุมนุมล่ารายชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นจุดแข็งของนปช ที่สามารถระดมพลได้ทุกครั้งเมื่อชูประเด็นโจมตีกระบวนการยุติธรรมแต่ที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือมวลชนที่จะมาปักหลักจะเป็นกันชนให้การประชุมสภาเดินหน้าได้ในกรณีที่มีมวลชนอีกกลุ่มพยายามจะขัดขวาง แม้ประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยันว่าจะไม่ลงมติวาระสามของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญและไม่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติปรองดองแต่หากยังไม่ปิดสมัยประชุมอะไรก็เกิดขึ้นได้ นายก่อแก้วพิกุลทองแกนนำนปชยืนยันจะไม่ยั่วยุผู้ชุมนุมกลุ่มพันธมิตรที่คาดว่าจะปักหลักบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าโดยเรียกร้องให้ตำรวจเป็นกันชนของทั้งสองฝ่ายเพื่อความปลอดภัย ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการรับมือของตำรวจอย่างเข้มข้นหลังการโยกย้ายตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและการมอบหมายให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านความมั่นคงเป็นผู้รับผิดชอบสถานการณ์
ประการแรกคงไม่เผชิญหน้าเพราะเราไม่ได้ไปสนับสนุนพรบปรองดอง และอันที่สองเราก็เข้าใจว่า รัฐบาลก็คง ไม่ใช่รัฐบาล ตามที่เราทราบก็คือพรบปรองดองก็ไม่ ไม่ไม่ได้เข้าวาระ
อืม
แม้กระทั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราเท่าที่เราทราบก็ดูเหมือนจะไม่ได้เข้าวาระ
อาจารย์พอรับประกันกับกลุ่มนปชทั้งหมดได้ไหมครับว่ามันจะไม่มีการเผชิญหน้าในเรื่องของพรบปรองดอง
อ๋อคืออย่างนี้ เผชิญหน้านะเผชิญกันแบบอยู่กันคนละฝ่ายนี่เหมือนเราเดินเผชิญหน้ากันอยู่ทุกวันมันไม่จำเป็นต้องมีปัญหา
อืม
เพราะเรามาด้วยเรื่องถอดถอนตุลาการรัฐธรรมนูญ
อืม
ยังไม่นับรวมกลุ่มเสื้อหลากสีและกลุ่มแฟนรายการสายล่อฟ้าที่มีโอกาสเผชิญหน้ากับนปชเช่นกันเพราะเงื่อนไขรวมตัวไม่แตกต่างจากกลุ่มพันธมิตร แม้แกนนำทุกฝ่ายยืนยันไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงแต่เมื่อมวลชนเผชิญหน้ากันฝ่ายหนึ่งสนับสนุนและอีกฝ่ายขัดขวางการประชุมสภาถึงเวลานั้นแกนนำหรือตำรวจจะควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่ วราวิชิมณีไทย พี บี เอส รายงาน